ค่ะมื้อนี้นนทิยาพาพ่อแม่พี่น้อง FC มาตามแนวทางของแม่สายนะคะ แม่สายเลข ชุดนะคะ ให้เป็นเลขหลายโตนะคะ แต่หนึ่งในนั้นนะคะ มันมีหลัก8 8 2 8 6 8 1 8 7นะคะ มา87ล่างมาตรงๆนะคะสุดยอดมากนะคะ สำหรับงวดนี้แม่แล้วกำลังคำนวณอยู่เด้อค่ะ นะคะตรงนี้เพิ่นขวางหน้าร้านเพิ่นนะคะ แม่แล้วก็คำนวณอยู่แล้วขายเห็ดเพาะเด้อค่ะนะคะ เห็ดเพาะอ่อนๆพี่น้องนะคะ แม่เห็ดเพาะโลเท่าใด
โลละ350เนี่ยเพราะหนัง
เห็ดเพาะหนังโลละ350นะคะอ่อนอ่อนมันบ่แม่
จะอ่อนเห็ดไหม
เห็ดไม้นะคะ แล้วก็กำลังคำนวณเลขให้อยู่นะคะ ผู้ใดอยากซอย อุดหนุนแม่เพิ่นนะคะ ขายอยู่ตลาดกลางดงพิกัดนะคะ ตลาดโศกหินขาวอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ หรือตลาดดงละแนงนะคะ แนวทางเพิ่นกับบ่แพงเด้อค่ะ มีคนสมนึกฝากมาให้แม่สาย200 บาทนะคะ ถึงมือแล้วเด้อค่ะนะคะ
จ้าขอบคุณหลายนะจ้าเด้อ
ถ้าเกิดท่านใดโชคดีอยากซอยแม่สายนะคะ ติดต่อนนทิยาโดยตรง 0981971934 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะนนทิยาจะไปท่ายอยู่ข้างๆนะคะ ตรงนี้นาล้านเพิ่นนะคะ เลขเน้นตัวใดแม่วงกลมให้แน่เน้นตัวใดมีตัวเน้น บ่มีมันบ่ค่ะ
นี่
ค่ะเดี๋ยว
ท่านไหนมัก
นะคะลายมือแม่เพิ่นนะคะจะให้เบิ่งน้ำกันนะคะ
ก็จะปันท่านได้มักเลย
เพิ่นบ่ทันได้ฝันบ่ทันได้มักเพิ่นยังบ่ทันเน้นให้นะคะ ลายมือแม่สายนะคะเราจะไปท่าอยู่ข้างนึงนะคะ ตรงหน้าร้านเพิ่นกว้างหน้าร้านเดี๋ยวจะไปข้างๆนะคะ เพิ่น ขายเห็ด กับขายหนังต้มนะคะ ถุงละ50แม่สายถูกอยู่บ่คะ
ถูก30 บาท
โอ้ถูก30 บาทหนูได้ยินข่าวแม่ว่าจะถูกจะซื้อทุกโตเนาะ ซื้อทุกโตซื้อบ่หลายถูก30 บาทนะคะ ดีใจน้ำเด้อถูก30 บาทนะคะว่าได้ทุนคืนนะคะ อันนี้เป็นลายมือแม่สายเดี๋ยวนนทิยาจะอ่านให้เบิ่งน้ำกันเด้อค่ะ นะคะ เลขหลักหนึ่งจะมี10 19 12 13 16 15นะคะ หลักศูนย์จะมี09 02 03 06 05นะคะ หลักสองจะมี23 26 25หลักสามจะมี35 3 36 35 65นะคะนนทิยาจะลอกเป็นลายมือนนทิยานะคะ ถ้าเกิด FC ว่าเลขหลายโตนะคะ จะคัดเอาเป็นบาง บางหลักก็ได้นะคะหลักหนึ่งก็มี6ชุดนะคะหลักศูนย์จะมี5ชุดหลักสองจะมี3นะคะหลักสามก็มี2หลักหกมีชุดเดียวคือ65นะคะ นนทิยาจะลอกเป็นลายมือนนทิยาให้นะคะ10 19 12 13 16 15นะคะ09 02 06 05นะคะ03 23 26 25 36 35 65นะคะ นะคะแนวทางของแม่สายงวดวันที่1มิถุนายน2568ค่ะ หลักหนึ่งจะมี6ชุดนะคะ10 19 12 13 16 15นะคะ หลักศูนย์จะมี09 02 06 05 03นะคะ หลักสองก็จะมี23 26 25นะคะ หลักสามจะมี36 35แล้วก็มี65หางเดียวนะคะแม่เราบอกว่าเราบ่ทันฝันประกอบตัวเลขยังบ่เน้นให้นะคะ เปรียบเทียบงวดที่ผ่านมานะคะงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้นะคะ เข้า87ตรงๆนะคะ ถ้าเกิด FC ว่าเลขหลายโตก็คัดเอาเฉพาะโตชอบนะคะ แม่เราซื้อทุกโตซื้อตัวละ30 บาทนะคะแล้วก็บ่ได้ลงทุนหลายนะคะซื้อเพราะเป็นสีสันบันเทิงนะคะ เอ๊ะขายฮอดเขียดน้อย ไปเบิ่งเด้อพี่น้องไปเบิ่งนำกัน ขายเขียด มีเห็ดมีเห็ดเผาะมีหนังต้มนะคะ หนังต้ม นะคะ มีเขียดด้วย อ้าวมีฮอดอึ่ง
มีเกิดน้อย
อึ่งบ้านเฮานี่บ่
แม่นเรื่องลูกใต้แต่
เขียดก็มี มีทั้งเขียดมีทั้งอึ่ง
เขียดบ่แอะเขียดน้อย
ฝนตก2-3มื้อ เห็ดอ่อนๆพี่น้อง
มีความดี
ดอกใหญ่ก็ยังอ่อนอยู่นะ
แบบนี้ก็อ่อน
เป็นแต่ซื้อไปหนึ่งไว้ค่ะ <laughs>
ที่เย็นได้
อ่อนดีพี่น้อง จักน้อยมันก็แก่แล้ว ตอนมันอ่อนก็ซื้อไปนึ่งไว้ใช้แต่แกงนะคะ ผู้ใดอยากมาซอยอุดหนุนแม่สายก็อยู่ตลาดกลางดงนะคะอำเภอห้วยเม็กจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ พิกัดหรือตลาดดงละแนงนะคะ ขายทุกวันไม่มีวันหยุด นะคะ
ได้ครับเนาะ
หลายแมงวันหลาย
แมงวัน
สรุปนะคะ แนวทางของแม่สายนะคะเดี๋ยวนนทิยาจะหันมาทางนี้บ่อยากขวางหน้าร้านเพิ่นนะคะ งวดวันที่1 มิถุนายน 2568 10 19 12 13 16 15นะคะ09 02 06 05 03นะคะ23 26 25นะคะ36 35 65นะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ขอบคุณแม่สายหลายๆเด้อค่ะ ที่แบ่งปันนะคะ งวดนี้ให้ FC โชคดีกับแนวทางของแม่สายนะคะ นางเหลาขาเฮ็ดอยู่นี่นะพี่น้อง <laughs> ที่เหลาอยู่นี่เฮ็ดปวกเด้อพี่น้องเพิ่นเหลาขาเฮ็ดเด้อค่ะนะคะ
เอาเฮ็ดปัว เฮ็ดปัว
เฮ็ดปวกนะคะ
ใส่เก็บมาให้
จ้า นะคะ พิจารณาเบิ่งนะคะ หน้าไม่คิดปลูกข้าวโพดเต็มเลยพี่น้อง เบิ่ง โอ้โหมะเขือเทศ เต็มพื้นเลย